สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันทำได้ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำขนมเพื่อสุขภาพอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำบราวนี่ฟักทองช็อกชิพกันค่ะ ก่อนไปดูวิธีทำฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนดูในเพจ Facebook ฝากกดติดตามเพจ และกดถูกใจเพจด้วยนะคะ อร่อยหนึบหนับหวานน้อยกินแล้วไม่รู้สึกผิดค่ะ เรามาเตรียมส่วนผสมกันค่ะ เริ่มจากบดฟักทองค่ะ ฟักทองเราเอาไปนึ่งหรือต้มก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มผสม ส่วนผสมเราควรวอร์มเตาอบของเราไว้ค่ะ ไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนล่างประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ใช้ไข่ไก่ค่ะ สองฟองค่ะ ตีไข่ไก่ให้เข้ากับเนื้อฟักทองค่ะ จะใช้นมรสจืดค่ะ หรือนมสดจืดก็ได้ค่ะ จะเพิ่มความหวานโดยการใส่น้ำผึ้งค่ะ ไม่มีน้ำผึ้งใส่หญ้าหวานก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใส่น้ำผึ้งแล้วจะหอมกลิ่นน้ำผึ้งค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แต่งกลิ่นโดยวานิลาค่ะ ถ้าเพื่อนไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วใส่ผงฟูอีกครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยข้าวโอ๊ตค่ะ หนึ่งถ้วยครึ่ง ถ้าชอบละเอียดก็เอาไปบดได้ค่ะ หรือจะใส่แบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบสับหยาบกับ ช็อกชิพค่ะ แล้วก็ไวท์ช็อกด้วยค่ะ หรือเพื่อนจะใส่ธัญพืชอื่นๆก็ได้นะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วตามด้วยน้ำมันคาโนล่าค่ะ หรือเพื่อนจะใส่น้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะ พอผสมเข้ากันแล้วพักทิ้งไว้ สิบ นาทีค่ะ พักแป้ง สิบ นาทีครบเวลาแล้วค่ะ แป้งก็จะอืดขึ้นนิดหน่อย เราจะเทลงพิมพ์ที่กูกระดาษไขไปเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ใช้พิมพ์ เก้าคูณเก้า ค่ะ เทเบตเทอร์ลงพิมพ์และเกลี่ยให้เรียบค่ะ เราจะแต่งหน้าด้วย อัลมอนด์สไลด์ค่ะ แล้วก็ฟักทองที่นึ่งทำเป็นชิ้นๆค่ะ หรือเพื่อนมีธัญพืชอื่นๆ สามารถเอามาใส่เพิ่มเติมได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จ เราจะเอาเข้าอบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้ไฟบนล่างค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาที ชอบเกรียมๆก็เพิ่มเวลาได้ค่ะ อบเสร็จแล้วค่ะ สามสิบ นาทีค่ะ บราวนี่ฟักทองช็อกชิพค่ะ หวานกำลังดีค่ะ หนึบหนับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ